คุณอาศัยยิง
ใช่
ad แล้วกวาดทั้งจังหวัด
ใช่ถูกต้องครับไม่มีที่ไม่มีอะไรเลยตอนนี้สร้างไม่ทันขาย สวัสดีครับชื่อนัทนะครับก็ตอนนี้ทำโครงการอยู่ที่ขอนแก่น ICON VILLA ครับ ถ้าถามว่าจุดเริ่มต้นเริ่มยังไงก็อย่างเงี้ยครับก็เริ่มจากเล็กๆตัวผมเองอะผมจะเป็นคนที่หาตลาดก่อนไปรู้จักคนที่ทำโครงการอยู่ระยองก็ไปช่วยเขาทำการตลาดอันนี้เราก็ไปลงทุนด้วยนิดหน่อยพอจบจากนั้นไปเราจะไปทำของเราเองละเราจะไปจังหวัดไหนดีก็ขอแบบบ้านก็คือไปถ่ายรูปบ้านตัวอย่างเพื่อนที่ระยองไปยิง ad โฆษณาตามหัวเมืองนะครับขอนแก่นเชียงใหม่พิษณุโลกเราจะไปที่ไหนดีเรายังไม่รู้ปรากฏว่าที่ตอบรับดีคือที่ขอนแก่นตอบรับถึงขนาดแบบอยากดูแล้วบ้านตัวอย่างอยู่ไหนอะไรยังไงซึ่งเราก็ไม่มีที่ไม่มีอะไรเลยใช่
คุณอาศัยยิง ad แล้วกวาดทั้งจังหวัด
ใช่ถูกต้องครับพอเรารู้แล้วมี demand ค่อยลงไป survey ที่ตอนนั้นเราก็ยังไม่ค่อยมีทุนเราก็เจอที่แปลงแรกเราก็คุยเงื่อนไข ครับขอวางขอพัฒนาในนามเจ้าของเดิมอะไรเงี้ยครับให้เขาแบ่งแยกผมซื้อมา1,800,000อย่างเงี้ยผมขอมัดจำก่อน600,000 1,200,000เนี่ยก็คือขอระยะเวลา4เดือนแล้วก็ตอนโอนเนี่ยก็คือโอนในนามเจ้าของ part เป็นลูกค้าเลยด้วยซ้ำอันนี้เฟสแรกนะครับเฟสอื่นก็คือตัดที่มาทั้งหมดครับแล้วก็ค่อยไปเข้าในทุนเอาพอเรารู้กระบวนการทุกอย่างแล้วจบเฟสแรกเฟสที่2
อ่า
3 4 5 6 7 8 9 10ก็คือการทำซ้ำแล้วก็ใช้ไฟแนนซ์เรื่องการเอาเงินคนอื่นมาทำแค่แบบมี demand เราคิดว่าเราทำยังไงเรา safe อยู่แล้ว
ไปทำเนี่ยมีน้องชาย
ฮะ
หรือคนในครอบครัวหรือยังไงช่วยด้วยไหม
ไม่มีไปทำให้โซโล่คนเดียวอยู่ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่ทำ9เฟสเล็กๆอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็มีเป็นแบบจัดสรรตอนนี้สร้างไม่ทันขาย <laughs> ใช่ใช่ครับ
อ๋อ นี่
โอกาส success มันสูงกว่าอยู่แล้วถ้าทำอสังหาผมว่านะเพราะว่าเรารู้ต้นทุนเรารู้ gap อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ๆได้ครับ
ถามอีกเรื่องหนึ่ง วันแรกที่คุณนัทเริ่มเนี่ยคุณนัทมีความรู้แค่เรื่องการตลาด
ใช่ครับ
ไหมแต่ก่อสร้างก็ไม่รู้
มีความรู้เรื่องตลาด ไม่รู้เรื่องเลย
ที่ดินก็ไม่รู้
ที่ดินก็ไม่รู้
แล้ว
อา
เริ่มยังไงไอ้จุดตรงนั้น
เริ่มยังไงใช่ไหมครับอ๋อคืออย่างงี้พอผมทำการตลาดใช่ไหมครับผมมีลูกค้าเข้ามาสนใจแล้วว่าเฮ้ยบ้านอยู่ตรงไหน
อ่า อืม
ทำเลอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่มีที่ดินเราก็นัดลูกค้าไปดูที่ที่จะขายนั่นแหละครับเจ้าของที่สมมุติว่าขายอยู่แปลงนี้ใช่ไหมครับเราพาไปใกล้ๆบอกลูกค้าสนใจแปลงนี้ไหมเพราะว่าเราก็เสียวอยู่เหมือนกันว่าลูกค้าอาจจะเป็นคนที่ เผื่อเขาไป รู้ราคาอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นผมก็จะชี้ไปใกล้ๆถ้าลูกค้าบอกโอเคแสดงว่าแปลงนั้นมันทำได้เจ้าของอาจจะขายแปลงนี้เรารู้อยู่แล้วแต่เรายังไม่ต้องวางมัดจำยังไม่ต้องทำอะไรอันนี้คือวิธีที่แบบ
โอเค โอเค แต่ยังไม่ได้ say yes
safe ๆนะครับ
ป้ายหน้าแปลงที่ดินยังไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยใช่ก็ไปชี้ยืนชี้เนี่ยแหละครับลูกค้าก็จองเลยด้วยซ้ำครับ
จะมา20โครงการนี้ยังต้องมาเรียนอีกเหรอ
<laughs> มารับพลังอยากจะมาแบบเจอกับคนใหม่ๆที่อยากทำอะไรเงี้ยเราก็จะได้มีไฟเพิ่มขึ้นวิทยากรพูดมาก็สามารถไปปรับใช้อาจจะไปคุยกับทางทีมงานได้อะไรหลายๆอย่างครับคุ้มค่าจะได้กลับไปลุยทำโครงการเพิ่มต่ออยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับถ้าใครอยากจะเริ่มอะไรเงี้ย เริ่มได้ครับ
อ่ะ เดี๋ยวตบมือ
<laughs> ขอบคุณครับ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 
โอเค